เอาละครับ สวัสดีครับ ผม TEAM เอง วันนี้เรามาอยู่ map ที่ทุกคนคุ้นเคย น่าจะจำกันได้นะครับ เฟี้ยวฟ้าวซิตี้นั่นเองครับ อันนี้เปิด map ใหม่นะครับ เพราะ map เก่าโดนแบนไปนะครับ นี่ วันนี้เรามารีวิว Isuzu D-Max คันนี้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม แปลงไฟมิว แปลงชายล่างยาริสนะครับ กันชนหน้าเป็นของไอ้ D-Max ยี่ ไอ้ยี่สิบสามถูกแล้วนะครับ เป็นตัวสูงและแปลงชายล่างยาริสนะครับ นี่ โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ท้ายไฟแลบ ท้ายบ้านบู นี่ส่วนล้อก็เป็น ดี ทู นะครับ ดี ทู เบรก แบมโบ นี่ เครื่องก็ประมาณนี้ครับ เครื่องไม่ได้เอาสวยมาก เอาใช้งานนะครับ แถมขึ้นสนิมด้วยนะ <laughs> ไป วันนี้เรารีวิวทั้งหมดเลยนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ว่า map มันอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อันนี้เป็น วี สี่ นะครับ วี สี่ Beta นะ ก็จะแหลกๆนะครับ <laughs> เพราะว่า map แม่งทำไปเยอะมากเลย อัปเดตทั้งทีก็เปลี่ยนเยอะเลยอะพูดง่ายเปลี่ยนเยอะเลย สนามบินก็เปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ข้างในนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนข้างนอก ก็จะแหลกๆนิดหน่อยนะครับ ยูเทิร์นซะหน่อย กลับมุมมองภายในดีกว่าไม่แหลก บางจุดก็อัปเดตใหม่แล้ว บางจุดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นลอยๆหน่อยนะ แมปมันยังไม่โหลดนะครับ บอกเลยว่าแมปแมปใหม่อัปเดตมาเนี่ยมีบ้านผมด้วยนะครับ <laughs> หมายถึงบ้านในเกมนะ ไม่ใช่บ้านในชีวิตจริง ถ้ามันมีในชีวิตจริงถือว่าแปลกนะครับ นี่สีแยกก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จาก จากปกติที่แม่งอะไรวะไม่รู้ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวาเลยนะครับ มันจะซ้ายพะสั้น ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กนะครับ ตรงนี้ นี่มันทำอะไรมึงเนี่ย ร้านก็มีมากมายนะครับ ผมจะรีวิวเฉพาะตรงที่น่าสนใจแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนวดแผนไทยนะครับ ร้านนวดแผนไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่นี่อะโนโฮม นี่นะครับ มีประกาศนี่นะนะ นี่ประกาศอัตโนมัตินะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเล่น ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับ เมื่อกี้อโนหรืออะไรวะ ผมไม่รู้ I don't know ชื่อตรงนี้เป็นร้าน อี ซี ยู Shop นะครับ ไฟแดงนะ ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ คลองที่เอามาจาก วี หนึ่ง นะ ทำใหม่ เอามาจาก วี หนึ่ง แล้วทำใหม่ครับ ตรงนี้เป็นจุดรับกระทงนะครับ เพราะว่าจะมีอีเวนต์ลอยกระทงนะครับ วันที่ห้า เดือนหน้านะครับ ก็เลยทำให้รอเลย นี่เป็นปั๊ม พี ที นะครับ ห้ามเลี้ยวแต่ผมเลี้ยวนะครับ <laughs> ไม่มียูเทิร์น น้ำก็จะไม่โหลดนะ คอมผมกาก โอ้ ไฟแลบ โอ้เลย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  เฮ้ย ตรงนี้อะไร ยังไม่ได้เคยมาดู อ๋อ นี่คือร้านเก่านะครับ ร้านนี่ ร้านขนมมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะ โอเค น่าจะร้านขนมนะครับ ร้านขนมร้านอะไร นู่นนี่นั่นนะ ร้านเก่าจากแมปเก่า วี สาม นั่นเอง อันนี้ วี สี่ นะ สำหรับใครไม่รู้ เลยอะ จะเลยอีกอะ จะเลยอีกอะ ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เหมือนจะเป็นไอ้เหมือนเป็นห้างนะครับ ห้างใหญ่ เพราะว่าอิงมาจากจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ ผมก็รอไฟแดงนะครับ จังหวะนี้ เบิร์นยางทำไม เบิร์นยางทำไม โอ้โห ผมเป็นการสังเกตที่กากมากเลย บ้านตรงนี้ก็น่าจะ น่าจะรู้มั้งสำหรับใครเคยดูนะครับ เป็นบ้าน บ้านที่ไม่ควรเข้าไปอย่างยิ่งนะครับ เพราะจะเจออันเป็นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นซอยบ้านแอดมินนะ อันนี้บ้านเจ้าของ อันนี้ร้านหมูกระทะนะครับ อันนี้ร้าน อันนี้บ้านของเพื่อนผมเอง นี่ก็บ้านเป็นบ้านของเจ้าของแมปนะครับ อันนี้อู่เดลกาลาดนะครับ แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีดิ มันหายไปไหนวะ อันนี้ก็น่าจะรู้นะครับ อู่ใครครับ อันนี้มันยังไม่โหลดนะ ต้องรอมันโหลดก่อน เพราะซอยตรงนี้แม่งทิกเยอะชิบหายเลย รอสักครู่ครับ อู่บัง TEAM นะครับ เลสซิ่ง นี่ เป็นร้านคุกกี้ ร้านขนม แล้วเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ ทั้งอู่ซ่อมรถแล้วเป็นร้านกาแฟครับ นี่ ประตูยังไม่โหลดอ่ะ <laughs> ประตูมันยังไม่โหลด เพราะเพิ่งเข้าแมปมายังไม่ถึงไหนเอง มันก็เลยไม่โหลดนะครับ ทิกเยอะ น่าจะทิกเยอะบ้านผมคนเดียวแหละมั้ง ดูก่อน นี่รถเริ่มโหลดละ อันนึงผมติด ผมรถติด ผมรถติด นี่ หน้ายาวนะ นี่เครื่อง อันนี้น่าจำกันได้นะ เครื่องปาเจโร่นะ อันนี้ ล้อแข้งสี่วาล์วนี่พีนี่โครง พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ไม่เชิงโครงยังทำไม่เสร็จนะครับ รถดีๆเอามาทำพังนะครับคันนี้ นี่ แล้วทางนู้นมันไม่มีอะไรจริงๆเหรอวะ มันต้องมีสิ หรือ หรือเขาเอาออกวะ สงสัยเอาออกแน่เลย ก็น่าจะแหลกนะ แหลกบ้าน ตอนแรกมันเป็นร้านอะไรวะ เป็นร้านอาหารวะ ดูหน่อยสิใครเข้ามาบ้าง ชื่อ โอเค น่าจะมีแอดมินนั่นแหละ เพราะมันอยู่ดีมันก็ดึกเฉยเลย โอ้โห แหลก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  เอ่อ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ นี่ก็ที่เดิมนะครับ เหมือนสำนักงานนะครับ สำนักงานใหญ่ เฟียวฟาวซิตี้นะครับ เฮ้ย ไฟ ไฟเหลืองพอดี อุ้ย ไฟส้มพอดี โอ้ เสียงรถอะไรวะเนี่ย ดังชิบหายเลย ก็น่าจะหมดประมาณนี้นะ โอ้โห เสียง น่ารถ น่าจะมีประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบหรือยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ